เซย์ฮ่ายค่ะสำหรับคลิปเมื่อวานนะคะ ที่อีช้างด่าชะนีคนหนึ่งอีช้างเย็ดคนนั้นน่ะอีเหี้ยว่าหน้ามันเหมือนแมวเป้าแมวโพรงอีดอกทอง หลายคนสงสัยค่ะอีสัตว์ว่าอีเจ๊แมวเป้าแมวโพรงน่ะมันเป็นยังไง วันนี้อีช้างก็เลยได้เชิญวิทยากรพิเศษค่ะ จะมาอธิบายเรื่องแมวเป้าแมวโพรงให้น้องน้องฟัง คือขอเชิญแนะนำน้องเมนี่หีผักกาดค่ะ
ค่ะ ไอ้แมวเป้าแมวโพงนี่ก็คือว่ามันเกิดจากการทำไสยศาสตร์ของพวกพ่อมดแม่มดนะคะ แล้วมันก็จะเข้า แล้วมันก็จะ ยังไงอ่ะ ส่งแมวตัวเนี้ยไปทำร้ายคู่ต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามทำให้เหมือนมีมนต์ดำสะกดทำให้แบบว่า ทำอะไรก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นแมวชั่วร้าย
ลักษณะพิเศษของแมวพวกนี้คือยังไงคะ
ลักษณะพิเศษของแมวพวกนี้ก็คือว่าตัวมันจะดำดำนะคะ ตามันจะแดงแดงค่ะ <coughs> ตายแล้วมันจะมาเข้าสิงหนูหรือเปล่าดิพี่ช้างไปพูดถึงมันนี่โอ๊ย ตัวมันจะดำดำตามันจะแดงแดงแล้วมันจะ เหมือนมีการอาฆาต พยาบาทกับคนที่ไม่มีทางสู้นะคะ
ลืมบอกไปนิดนึงค่ะ ลักษณะพิเศษของแมวพวกนี้จะหีคันเวอร์อีดอก หีคันเหมือนกับว่าอีได้หี ใครเอาใบตำแยหนีสัตว์มายีอยู่ที่รูหีของมันค่ะ จะหีคันแบบเวอร์วุนค่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะคะ แมวเป้าแมวโพงคืออะไรอ่ะอีเม5 4 3 2 เย้